สมการพหุนาม อันดับแรกต้องรู้ ต้องรู้จัก คำว่าราก ราก คำว่าราก รากคำตอบ แล้วก็ตัวประกอบคืออันเดียวกันสำหรับเรื่องนี้นะ ถ้าเจอคำว่ารากคำตอบแล้วก็ตัวประกอบคืออันเดียวกัน อ่ามันหมายความว่ามันแปลงไปแปลงมาได้ เออ มันแปลงไปแปลงมาได้ มันคืออันเดียวกัน รากคำตอบแล้วก็ตัวประกอบ ทันไหม สามคำนี้ยังไงนะ อันเดียวกัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ไม่ว่าเขาจะให้รากให้คำตอบ เราเปลี่ยนไปได้หมด หรือเขาให้ตัวประกอบมาเปลี่ยนเป็นคำตอบก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าคู่คำตอบ คู่คำตอบหมายความว่าคำตอบถ้าอยู่ในรูปติด i อ่ะอยู่ในรูปจำนวนเชิงซ้อนอ่ะมันจะมาเป็นคู่ เช่น สมมติเขาให้คำตอบคือ x นะ เป็นสองบวก สาม i แต่ปกติแล้วเขาจะให้มาตัวเดียว อีกตัวหนึ่งเราต้องรู้เองว่ามันเกิดจากสองบวก สาม i ใส่บาร์ก็จะมีผลกับหน้า i ปะก็เป็นใครนะสองลบ สาม i แบบนี้ เขาให้หนึ่งตัวหรือสองตัว ให้ตัวเดียว อีกคู่อีกตัวหนึ่งต้องรู้เองว่ามันกลับเครื่องหมายหน้า i เอาใหม่ เช่น เขาอาจจะให้คำตอบเป็นลบห้าลบ เจ็ด i อีกตัวหนึ่งอะ ลบห้าหรือต้องเป็นบวกห้า กลับแค่หน้า i กลับแค่หน้า i นะ เป็นลบห้าบวก เจ็ด i แต่ถ้าเขาให้คำตอบมาเป็นแปด แปดนี่คือเป็นจำนวนจริง ก็มีแค่ตัวเดียวนะ ไม่ต้องมีเบิ้ลสองตัวนะ มีตัวเดียว แปดก็แปดตัวเดียว ยกเว้นคำตอบที่ติด i อ่ะจะมีสองอัน หรืออาจจะเป็น x เท่ากับ สิบ i อันนี้ต้องมีหนึ่งตัวหรือสองตัว ต้องมีสองตัว อีกตัวหนึ่งตัวแรกให้บวกสิบ อีกตัวหนึ่งต้องเป็นลบ สิบ i เราก็เลยสรุปว่าถ้าคำตอบอยู่ในรูป a บวก bi อีกอันหนึ่งต้องได้อะไรนะ a ลบ bi ที่เป็นคู่ของมัน มันก็เลยมีชื่อว่าคู่คำตอบ ข้อ สิบหก กำหนดให้ px เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม บวก ax กำลังสอง บวก bx บวก สิบสอง กำลังสูงสุดคืออะไรนะ คือกำลังสาม ทำหนึ่งนะอ่ะคือกำลังสาม แสดงว่าเดี๋ยวคำตอบของสมการเนี้ยจะต้องมีสามตัว เพราะว่าเราเราดูตามเขาเรียกว่าไม่เกินสามตัวแล้วกัน เออเต็มที่คือประมาณสามตัว สามตัว ถ้าเราดูจากกำลังสูงสุดเป็นเลขสาม แสดงว่าคำตอบต้องมีสามตัว ทันไหม โดยที่ a กับ b เป็นจำนวนจริง และเขาบอกอะไรมานะ สอง ไอ เป็นคำตอบของสมการ px เท่ากับศูนย์ คำตอบเราจะใช้เป็นตัวแปร x แสดงว่าเขาให้คำตอบมาว่า x เท่ากับอะไรนะ สอง ไอ เป็นคำตอบของ px ขอเขียนแบบนี้ก่อนนะ ตามโจทย์เขาให้เลย เป็นคำตอบของ px ต่อนะ แล้วพี่บอกแล้วว่าถ้าคำตอบติด i มันมาเดี่ยวหรือมาคู่ เออ มาเป็นคู่ เพราะฉะนั้นคู่ของบวก สอง ไอ คือใคร ลบ สอง ไอ แล้วถามต่อนะ อันนี้คือคำตอบครบหรือยัง ยังไม่ครบ เพราะว่าจำนวนคำตอบอ่ะ มันจะต้องเท่ากับกำลังสูงสุด ซึ่งกำลังสูงสุดเป็นเลขสาม เราจะต้องมีต่ำๆมาสามคำตอบ เราจะต้องมีสามคำตอบ ทันไหม เพราะฉะนั้นดูกำลังสูงสุดเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่ากำลังสูงสุดเป็นเลขสอง สองคำตอบอันนี้ครบแล้ว ทันไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้มีกี่คำตอบแล้ว สองคำตอบ ขาดอีกเท่าไหร่ หนึ่งคำตอบ อีกหนึ่งคำตอบพี่จะให้เป็นค่า k เราเราจะให้เป็นบวก k หรือลบ k ก็ได้นะ สุดท้ายเครื่องหมายพลิกกลับมาเหมือนกันหมด แต่ตามพี่ก็ได้เป็นค่า k แล้วค่า k ในที่นี้ไม่ได้ติด i นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าติด i มันจะมาเป็นคู่ก็กลายเป็นกำลังสี่ทันไหม ค่า k ที่นี้ต้องเป็นจำนวนจริง รู้เรื่องนะ อันนี้คือบรรทัดคำตอบแหละ เสร็จแล้วพอเรามีบรรทัดที่เป็นคำตอบอ่ะ ให้เราเปลี่ยนเป็นบรรทัดที่แยกตัวประกอบ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นแยกตัวประกอบ ต้องย้ายคำตอบ สอง ไอ ย้ายไปลบ ทันไหม ย้ายคำตอบไปลบ งั้นตัวประกอบก้อนแรกเป็น x ลบ สอง ไอ ทันไหม ก็คือย้ายจากคำตอบไปลบ ย้ายคำตอบไปลบ งั้นตัวประกอบอีกก้อนหนึ่งย้ายจากลบ สอง ไอ ย้ายไปเป็นอะไรนะ บวก สอง ไอ เราก็จะได้ x บวก สอง ไอ อีกก้อนหนึ่งอะก็ย้ายจากบวก k ไปเป็นลบอะไร ลบ k ก็จะได้ x ลบ k ซึ่งสามก้อนนี้พี่เรียกว่าตัวประกอบของใครนะ px เพราะว่าลากคำตอบตัวประกอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้หมด พวกนี้คือตัวประกอบ ตปกของ px แล้วอันนี้สำคัญเลย ถ้าเรามีตัวประกอบของ px ทั้งหมด แล้วเราเอาตัวประกอบมาคูณกันนะมันจะได้ตัวโจทย์ อีกรอบนึงนะ พวกนี้เป็นอะไรนะ ตัวประกอบ และถ้าเราเอาตัวประกอบ ตัวประกอบ ตัวประกอบมาคูณกัน มันจะกลายเป็นตัวโจทย์ ตัวโจทย์คือใคร px เพราะว่าเป็นตัวประกอบของ px ไง ดังนั้นก็ตัวประกอบทั้งหมดคูณกันได้ px เลย จะคูณกันแล้วได้ตัวโจทย์ เนี่ยเราก็ได้ px มาแล้ว แล้วแล้วถูกด้วยนะ เพราะว่า x x สามอันได้ x กำลังสาม ต่อนะ อ่ะ ทีนี้พี่ก็ต้องเป็นการจัดรูปก้อนพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องไปเทียบกับ พี เอ็กซ์ ของจริง ก็คือไปเทียบสัมประสิทธิ์ทันไหมเดี๋ยวต้องกระจายจัดรูปก่อน อืม คู่แรกมันเป็นหน้าลบหลังหน้าบวกหลังอะใช่ไหม เราก็ต้องได้หน้ากำลังสอง แล้วก็ลบอะไรนะ หลังกำลังสอง มันก็จะเป็น x กำลังสอง ก้อนนี้ได้ สี่ ไอ กำลังสอง เขียนลบสี่เลยงงไหม เพราะ i กำลังสองได้ลบหนึ่งมาคูณสี่ได้ลบสี่ มันก็จะเป็น x กำลังสอง แล้วก็บวกใครนะ บวกสี่ แล้วก็เอามาคูณกับก้อนหลัง x ลบ k อันนี้คือ พี เอ็กซ์ แล้วเดี๋ยวเอา พี เอ็กซ์ ไปเทียบกับ พี เอ็กซ์ จริงๆของโจทย์ ไปเทียบกัน แต่ถ้าจะเทียบสัมประสิทธิ์ได้มันต้องยังไงก่อนนะ ต้องกระจายอะต้องคูณกระจายเหมือนตามโจทย์เขาให้อะ เราก็ไปทำการคูณกระจาย เราจะได้เป็น x กำลังสามลบ kx กำลังสอง แล้วก็เอาเลขสี่แจกเข้าไป มันก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ ลบอะไรนะ สี่ เค อันนี้คือ พี เอ็กซ์ ยังทันนะยังทันนะ ถ้าจะเทียบกับโจทย์ได้เนี่ยเหมือนเหมือนเขาถามอะไรนะ เขาถาม พี หนึ่ง ซึ่งมันติดค่า k อยู่อะใช่ไหมมันติดค่า k อยู่เราก็ต้องเอาเอาค่า k ไปเทียบกับ พี เอ็กซ์ ของโจทย์ทันไหมไปเทียบสัมประสิทธิ์พูดง่ายๆเทียบสัมประสิทธิ์ แต่ถ้าจะเทียบได้อะ คือหน้า x กำลังสามต้องเท่ากันก่อนทันทันคำนี้ไหม ตัวโจทย์ตัวโจทย์จริงๆอะ พี เอ็กซ์ ไอ้ตรงหน้า x กำลังสามเป็นใครนะ เป็นเลขสองแต่ของเราอ่ะ เป็นเลขหนึ่ง ดังนั้นถ้าจะเทียบกันได้อ่ะหน้า x กำลังสามต้องเท่ากันก่อนถึงจะเทียบได้ถ้าเทียบเลยนี่ผิดนะเพราะว่ามันยังไม่เท่ากัน ถ้าจะให้เท่ากันควรจะคูณใคร คูณสองอย่าลืมนะอย่าลืมนะควรจะคูณสองแต่ถ้าเกิดว่า พี เอ็กซ์ ตั้งต้นไม่มีเลขสองก็ไม่ต้องคูณใครเทียบได้เลย ทันไหม สองนี้ต้องแจกทุกตัวนะ เราก็จะได้ พี เอ็กซ์ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ สอง เค เอ็กซ์ กำลังสองบวก แปด เอ็กซ์ แล้วก็ลบ แปด เค แล้วก็เทียบอันนี้เทียบได้แล้วเราต้องการแค่ค่า k จบแล้วนะ ถูกไหมเพราะว่าพอได้ค่า k ค่า k ก็แทน x เป็นหนึ่งได้ พี หนึ่งเลย ควรจะเทียบหน้า x กำลังสองหรือเทียบ ตัวท้าย หน้า x กำลังสองแก้ไม่ได้เนี่ยมันติด a กับ k อ่ะควรเทียบตัวท้ายตัวท้ายเดี๋ยวไฮไลท์เป็นสีม่วงแล้วกันตัวนี้ ใครซื้ออะไรวะ เราก็เทียบตัวนี้นะสิบสองกับลบ แปด เค เพราะฉะนั้นค่า k จะได้เป็น สิบสอง หารได้ลบแปด สอง สี่ แป๊บนึงนะ สี่ สอง แปด สี่ ได้ลบสอง สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ค่า k ได้ใครนะ ลบสามส่วนสอง แล้วก็เอาค่า k ไปแทนกลับไปแทนกลับ ก็จะได้ px ที่ไม่ติดตัวแปร p เขียนนะ เพราะฉะนั้น px เราก็แทนค่า k กลับ มันก็จะเป็น สอง x กำลังสาม ลบ สอง คูณ k k ก็เป็นลบสามส่วนสอง แล้วก็ x กำลังสอง บวก แปด x ค่า k ก็เป็นลบสามส่วนสอง ตัวแรก สอง กับ สอง ตัดกัน ลบหนึ่ง ลบสาม เป็นบวกสาม x กำลังสอง แล้วก็บวก แปด x คู่หลัง สอง ตัด แปด ได้ สี่ ลบสี่ คูณลบสาม ยังไงก็ต้องได้บวก สิบสอง อ่ะ เพราะว่าเราไปเทียบกับบวก สิบสอง แล้วถาม พี หนึ่ง หรือ พี สอง นะ พี หนึ่ง ป่ะ ก็แทน x เป็นหนึ่ง หนึ่งกำลังสามได้หนึ่งคูณสองเป็นสอง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณแปดได้แปด แล้วก็บวกสิบสอง ตอบ ยี่สิบเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้า